ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อันนี้ผมจะมาบอกว่า รหัสผมกลับมาแล้วนะครับ ก็นับกันเอาเองนะครับว่ากี่เดือนนะครับ ตั้งแต่คลิปที่ผมบอกว่า รหัสผมโดนแฮ็กนะครับ ก็นับกันเองนะครับ แต่คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ผมจะบอกว่า รหัสผมกลับมาแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เนี่ย นี่คือคลิปที่ <coughs> ผมลองเล่นตอนรหัสผมกลับมานะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วิ่งในแมป Legend of Speed ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีแข่งให้ดูหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับ แล้วก็เดินไปมาไปมาครับ แล้วตามใน
Sunshine is always on my mind. You and I wanna disappear. How can we make it happen when we are so lonely? I wanna hold you in my arms. I wanna fly away with you. The only thing I need is you. How can we make it happen when we are so lonely? I wanna hold you in my arms, always. Always. Always.